นี่ครับ Dose Factory Cafe and Restaurant นี่ร้าน Dose มีที่จอดรถ ที่จอดรถกว้างขวางมาได้นะคะ หายไหม คนเยอะมากเลย ไปเราไปโดชกันเลย มีทั้งอาหารทั้งข้าวเยอะแยะ เปิดให้หน่อย อย่าน้อยมาก Dose Factory ขายขนมก่อน
โอ้ยเขาก็มีอาหาร
มี
ที่นี่
ลูกจะกินครัวซอง
มันมีเฉพาะช่วงนี้แค่นี้เหรอ
อ๋อ อันนี้ต้องกินนะ โอ้ไม่ใช่น้ำเหรอ
เออ กาแฟ
วาย ไม่เอาหรอก
ผสม อะไรนะลูกอะไรนะ มันไม่มีแก้วที่ถือกลับบ้านได้ใช่ไหมเนี่ยมันมีแต่แก้ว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 เลย
ได้ได้ ก็บอกเขาว่าเอากลับบ้านไง เขาก็จะใส่แก้วแบบถือกลับบ้านไง
มีแซลมอนเลย
กินแซลมอนก็ได้
ขนมแล้วก็ กาแฟโอ้โหเนื้อ
มีมันมีสเต็กในร้านนี้
เนี่ยมีสเต็กด้วย สเต็กปลา
French toast roll โอ้ น่ากินจัง
เจอ เอาหนูมาอีกของหวานแล้วเหรอ เต็ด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  เต็ดช็อกโกแลต
นี่
ไป
กินสลัดอะโวคาโดใส่อันนี้
ไปดูในตู้แล้วเหรอ
อิ่ม ไปดูในตู้แล้วอยากกินอันนั้นแล้ว
ตอนไหน
เค้กแครอท เค้กแครอท
เดี๋ยวสักครู่ ดูดูก่อน
<laughs>
ไหนไอ้ไอ้แครอทหนูกับอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้คือช็อกโกแลตแพนเค้ก
ขนมโดเรมอนเหรอ
น้ำมะขามใบบัวบกนะ
น้ำมะขามใบบัวบก welcome drink เอาชิมสิ ชิมชิม
อ่าชิมแล้วก็กลับได้ถ่ายรูปแล้วก็กลับได้
<laughs> น้ำมะขามใบบัวบกชิมแล้วก็กลับได้ เออดีอ่ะมีน้ำมะขามใบบัวบกให้กินด้วยแม่
ไปทำ
อร่อยไหม เปรี้ยวไหม
เฮ้ย
ให้ยายน้อยสิยายน้อยมะขามใบบัวบก
อืมมีแอร์แต่ไม่ได้มันเย็นขึ้นมา
มีกลิ่นมะขามไหม
มันเหมือนมะเหมือนมะขามดิบนะ
กลิ่นใบบัวบกไหม อ๋อเออ
เหมือนมะขามอ่อนน่ะ แล้วปั่น
แสดงว่าเป็นกลิ่นมะขามปั่น
มะขามอ่อนปั่น
ถูกต้อง แปลกดี
อืม
แปลกดีไหมล่ะรู้จักคิดเลยอืม
ดูฝั่งโน้น อ่าเอา
นี่กำลังทำอยู่นี่พี่กำลังทำเมนูพี่ น่ากินฝุดฝุด
ถ่ายเอาในทีวีเขาเนี่ย
สวยกว่า
<laughs> ใช่ครับ
อ้าวต่อไปสั่งอะไรคะ
อ๋อหรือว่าหนูจะสั่งอะไรหนูไม่รู้
สั่ง
อันนี้ไม่ใช่เหมือนขนม
เค้กแครอทให้ยายน้อยอันนึงฮะ
ไม่ใช่ขนมโดเรมอนเหรอ
มันเป็นแพนเค้กนะ
อ๋อเป็นแพนเค้ก
ไม่ต้องเอาหรอก มันแน่น เอาครัวซองหนูดีกว่า <laughs> อุ้ยไม่ไม่พี่หนูรู้แล้วเอาอันนี้ดีกว่าเฮียยายน้อยจะเอานี้แล้วเราเอานี้ดีกว่านี้มันเป็นชั้นๆเนี้ย
เออเอาก็ได้
เนาะของอันก็พอ
อืม อืม ก็เผื่อว่าไม่มีอะไรที่ดูดี
อันนี้มันเป็นแพนเค้กไง
มันไม่มีหนาวมั้ง
เออหนาวไปหาที่นั่งใหม่
ตรงนี้เนี่ยมันหนาว
เออไป อืม
มันหนาวมันเย็น
ไม่เรียกอะไร
อันนี้ triple ช็อกโกแลตอันนี้ เค้กแครอทที่เราไม่ได้กินมานานนับปี
นี่แครอท
ละมุน
เขาไม่ได้ละเอียดเหมือนที่เรา
เออเออ
กินนะของเขาเป็นเนื้อเนื้อเลย
มีเนื้อเนื้อมีให้กัด
ใช่
อืม <laughs> มีกลิ่นแครอทไหม ไอ้น้อยทำหน้าแบบงงๆไม่รู้อะไร
ที่งงเพราะว่าไอ้นี่มันเย็นเข้าไปในฟัน
โอ้ เสียวฟันอยู่ครับ
อร่อย อร่อย
อร่อยไหม
หอมดิ
ได้อยู่หวานไหม
หอมดิหวาน
หวานไหมหวานอ๋อหวานนี่คนนี้เลยงั้นน่ะ
หวาน หวาน
ถ้าหวานนี่ต้องพี่คิงเลย
แต่ว่ามันมันเหมือนมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะไม่ได้แครอทอย่างเดียวนะ
นี่ถั่วไหม
อืม
ก็ต้องใส่ถั่วนี่ไง
เนื้อถั่วอะไร หลายอย่าง
โอเคอันนี้เป็นเค้กแครอทนะคะส่วนอันนี้ triple ช็อกโกแลตอะไรทุกอย่างเอาลอง
อร่อย
บื้อต้องกินทุกชั้นไหม
แม่แม่ว่ามันเหมือนกันคนละรส
ไม่ อันนี้มันก็จะเป็นพานาคอตต้า อันนี้มันก็จะเป็นมูส
นะ
ข้างล่างจะเป็นช็อกโกแลต มันคนละอย่างนะ อันนี้มันจะเป็นมูสเนี่ยครีม อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต
นิ่มๆหอมหอมนิ่มๆเออพวกครีมช็อกโกแลตอยู่ข้างล่างเค้กอยู่ข้างล่างอืมอร่อย
เออช็อกโกแลตอยู่ข้างล่าง เออ อันนี้เป็นครีมเนี่ย อันนี้เป็นช็อกโกแลต ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เป็นอันนั้นอะ เหมือนพุดดิ้งอะ จะเป็นเมนูอายุวัฒนะนะคะ อายุวัฒนะ อันนี้จะเป็นเมนูช็อกโกแลตเย็น กินอยู่รถเข็นก็ได้ <laughs> อร่อยเหมือนกัน เค้กอร่อย อร่อย โอเค
แป้งอย่างเดียวเหมือนกันนะ
นี่สิบบาทอยู่แมคโคร
ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. Uh, you know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. Uh, 'cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry, I don't wanna think every night about how we've been so blind. So sad I've waited till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain, I don't wanna waste all our time wondering if we're right. I've been waiting for a sign, wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign, I don't want you going away. I've been waiting for a sign, wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? You want it for us, even though you don't wanna say it. You've been saying it so